โอ้เย่ เอาเลยพี่น้องป้องไปครับผมนะมามื้อนี้เขาจะมาซุ่มโกโรโยน้ำเข้ามาได้ประมาณ88 มือแล้วล่ะผมพอได้ซุ่มครับผม นะฮะผมพอได้ซุ่มแล้วมื้อนี้ผมจะมาซุ่มแหละฮะ แต่ว่าเขาก็ได้กันเหมือนอะคอยพอได้ไงปัญหา ผมมีใบท้องอยู่100 ใบแบบนั้นมีอยู่100 ใบมึงผมจะมาซุ่มนะผมเนี่ยโอเย่มากดไลค์ยักแปดเทือซุ่มเจ้าเบิร์ดจากใบพี่น้อง นะฮะบอกข่อยมาเด้อเบิร์ดจากใบครับผมมา มาชีเมียไม่มา ซุ่มโหลดฟ้าซุ่มฟ้าแล้วนะ ว่าจะไม่หัวซานะสวย100 ใบคิดว่า100 ใบสีไหนบ่เจ้าวะ นะฮะ100 ใบนะมาเอาสลับไปบ่กดแบบใจเย็นมั้ สวย กดแบบใจเย็นนะครับกดแบบใจเย็นนะค่อยไปค่อยไป สวยไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้านะมีงบแค่100 ใบมีงบแค่100 ใบ <laughs> เมียเมื่อ40กับอะไรอยู่ ไม่เป็นตาได้หรอกคอยวะ ไม่เป็นตาได้นะคอยวะ สวยไม่เป็นตาได้หรอก ไม่เป็นตาได้หรอกเนาะ สวยควาย ได้อยู่เด้อุ้ยบ่ฮอด100 ใบเว้ย สวัสดีครับบ่ถึง100 ใบพี่น้องได้วะเฮ้ยสวยว่าจะไม่หัวซาแล้วนะไม่ถึง100 ใบ สัปดาห์นี้หมุนไป82เที่ย โอ้ย82นึงอะ82พี่น้องซุปเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่ ผมเบิร์ด82โอ้ยเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่
ไอขอคำคมจากประโยคแหน่อ้าย
ไม่ คำคมมันเป็นคำอะไรวะเนาะมันคำบัดขึ้นถึงมีดเท่านั้นแหละ <laughs> คำคมจากประโยคว่าจกจก จกคักๆว่าสิ ครับเอาไปหนึ่งคำนะผมนะประมาณนั้นแหละ คำคม ใส่หลักสุดไปเบิ้งสุดกันว่า ถ้าเข้ามองไหนกูเป็นร้อนๆนะ หาผัว เนี่ยครับผมสำหรับสุดกอรอยอนะครับผม สาวไทยวันนี้ครับผม นี่ละประมาณนี้พี่น้องนะประมาณนี้เด้อปาติโท เนี่ย ร้อยเท่าไหร่อ่ะประมาณจักไออันละคอยละลืมเนี่ยเว้ย เบิร์ด82นะครับเบิร์ด82 ใบนะครับผมนะสมเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่พี่น้องนะประมาณนั่นแหละโอ้ย5 ขวบ